แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับแผนของเมื่อวานนี้ ที่ผมให้ไว้ก็คือช่วงโซนนี้เนาะ26 กับ 36 นะครับ กราฟราคาเนี่ยอยู่ในโซนนะครับผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขามีการ เบรกขึ้นไปดูการฟอร์มตัวนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นไปนะครับก็ให้ เข้าจังหวะ retest นะครับเป้าหมายก็คือขึ้นไปต่อที่2042 นะครับ แล้วกราฟนะครับก็ขึ้นไปตามแผนนะฮะเขาไม่ได้มีการฟอร์มตัวในโซนนะฮะก็มีหลายท่านนะครับถามผมเข้ามาว่าช่วงเนี้ยกราฟราคา มีแท่ง confirm ลงมาเนี่ย สามารถ sell ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำเนาะ ไม่แนะนำเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยเขาได้มีการเบรกโซนขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเขาเข้ามาในโซนนะครับเข้ามาในโซนแล้วก็มี แท่ง confirm ในโซนแบบนี้ เข้ามาในโซนแล้วก็มีแท่ง confirm ในนี้แต่ไม่ทะลุขึ้นไปนะ มีแท่ง confirm ในนี้ เราค่อยหาจังหวะเข้า sell นะครับแต่คราวนี้ กราฟราคาชุดนี้ เขาเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ เขาเบรกขึ้นไปแล้วแบบนี้ ทะลุขึ้นไป แล้วลงมานะครับถ้าเรา sell ตรงนี้โดนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันอยู่นอกแผนนะครับแผนเราต้องอยู่ในโซนการที่เราจะ sell ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือต้องรอให้กราฟเนี่ยเข้ามาอยู่ในโซนก่อนนะครับหรือ เบรกกลับลงมานะครับแล้วหาจังหวะเทรด ทีหลังนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะได้ราคาไม่ดีนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะฮะ เราต้องตั้งเป็นกฎของเราเลยว่าถ้าเกิดแบบนี้จึงจะเทรดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเบรกแบบนี้แล้ว เราจะไม่เทรดแบบนี้เราจะไม่ sell ลงมานะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นแผนที่วางเมื่อวานนะครับที่ผมวาดกราฟไปเนาะถ้ามันเบรกได้เนาะเราก็จะถือไปที่ 2042.52 นะครับผมก็ไปอัปเดตในกลุ่มไลน์เหมือนกันนะครับว่า จุดเนี้ย ควรจะเข้าเทรดแบบนี้นะครับผมก็เข้าเทรดแล้วก็ ส่งภาพนี้เข้าไปนะครับ ภาพนี้กราฟราคามันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะฮะมันมีการกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยดีดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงช่วงนี้ ตรงนี้ผมเทรดตรงนี้ละแล้วก็มีการเก็บกำไรไปบางส่วนที่ช่วง 2038 นะครับเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยก็ มี reaction นะตรง 40 นะครับก็เหมือนจะผ่านไม่ค่อยได้นะครับ test แล้วก็ มีการปฏิเสธราคาลงมานะครับผมก็เลยเก็บแค่จุดนี้ก่อนนะครับ แค่ตรง 38 นะครับเป้าแรกนะครับ ราคานี้ผมอัปเดตในกลุ่มไลน์นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปเนี่ยมันไม่ทันนะฮะมันขึ้นมา 40 นะครับแล้วก็ลงไปแล้วกลับขึ้นมานะครับช่วง 3940 อีกนะครับ ก็โดน reject นะตรงนี้ก็เลยต้อง scale out บริหารความเสี่ยงก่อนนะครับในส่วนของเป้าที่2เนี่ยผมถือไปถึง 2042.52 นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมให้ไว้หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะเป้าเนี้ย 42 ถึง 53 นะครับก็มาให้ตรงนี้นะผมมี pending sale นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ ถ้าใครจำได้นะคลิปเมื่อวานผมก็พูดนะครับว่าผม pending sell ไว้นะครับผม pending ไว้แบบหลายวันแล้วนะครับผมมีไม้ sell ตรง 42 กับ 50% ของโซนนะครับก็คือช่วงนี้เนาะ47 นะครับ ผมก็มีออเดอร์ 42 แล้วก็ stop loss 47 นะครับแล้วก็มีไม้ pending sell อีกไม้หนึ่งนะฮะตรง 47 stop loss 53 นะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะตรงนี้ ก็ตามแผนเนาะกราฟขึ้นมาก็มีการ rejection นะครับตรงนี้เห็นไหมปฏิเสธราคาพอขึ้นมา 50% ของโซนเนี่ย reject นะครับเห็นไหม ทิ้งไส้ทิ้งไส้ทิ้งไส้แล้วก็ ลงมาเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าผมจะได้ไม้ buy ขึ้นไปแล้วก็ได้ไม้ sell ลงมานะครับถ้าใครเทรดตามแผนตรงนี้ยังไงก็ไม่พลาดนะฮะ buy ขึ้นไปนะครับตรงนี้เอาแบบไม่ต้องแบบ stop loss แคบๆนะเอาแบบ stop loss แบบที่โซนเลยนะครับตรงนี้ ที่กราฟขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ย2เท่าอยู่แล้วนะครับ1ต่อ2นะฮะ แล้วก็ไม้ sell ลงมาถ้า sell ตาม แผนเลยนะ reject sell หรือว่าไม่ก็ sell ที่42นะครับ อย่างผมเองเนี่ยผม stop loss ตรงนี้1ไม้นะครับ ไม้นี้แพ้ไปนะครับแล้วผมก็ได้ไม้บน stop loss นะครับโซนด้านบน กราฟลงมานะฮะ1ต่อ2เท่ากว่าเหมือนกันนะครับเท่ากับว่า RR ที่ผมจะได้นะครับก็คือตรงนี้2เท่าตรงนี้2เท่า ก็เป็น4ใช่ไหม ไม่ต้องนับเศษเลยเป็น4นะครับแล้วก็อันนี้เสีย1นะฮะเท่ากับว่าผมได้3เท่านะครับ3เท่าของความเสี่ยงนะฮะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าความเสี่ยงตรงนี้ผมใช้ 1% เท่ากับว่าผมบวกมา 3% ของพอร์ตนะครับก็เทรดตามแผนที่วางไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ในช่วงของโซนนี้นะครับ จังหวะกราฟ rebound เนี่ย คำว่าชนโซน 2632 อีกครั้งนะฮะแล้วก็มีการเด้ง rebound นะฮะ เด้ง rebound ตรงนี้ เขา rebound ขึ้นมา ตรงนี้เราอาจจะสังเกต โซนนี้ไว้นะฮะ โซนนี้มันก็จะเป็นช่วงโซน 40 นะครับ ที่กราฟราคามา test บ่อยๆเมื่อวานนะครับ การที่เขาลงมาแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นไปครั้งหนึ่งนะฮะ กลับขึ้นไปครั้งหนึ่งในโซน เนี้ยที่ผมวาดไว้นะครับ ต้องดู แท่งเทียนนะครับ ดูแท่งเทียน confirm หรือไม่ก็ pattern confirm รอ confirm ก่อน ตรงนี้ อาจจะมี confirm ให้เราเห็นนะครับ ถ้ามี confirm นะฮะ sell ลงมานะครับ อย่างน้อยนะฮะ low เดิม เป้าต่อไปก็ 26 นะครับ เป้าต่อไปเราก็จะมอง 2014 นะฮะ แล้วก็ 2007 นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือแผน sell ลงมานะครับ โฟกัสที่โซนนี้ โซนนี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่นะฮะ ก็จะมี 2037.89 นะครับ ถึง 2041.16 นะครับ อันนี้เป็นโซนสีฟ้านี้นะฮะ แต่ต้องรอสัญญาณ confirm ก่อนนะ ไม่ใช่ว่า ไป pending ตรงนี้แล้วก็ sell ตรงนี้เลยนะครับรอขึ้นมาแล้วรอให้เราเห็น rejection ก่อน หรือไม่ก็รอให้เห็น engulfing ก่อนนะฮะ engulfing ก็ประมาณนี้นะฮะ engulfing ก็ประมาณนี้ แท่งกลืนกินนะฮะ รอให้เห็นแบบนี้ก่อน หรือ reject แบบนี้ นะฮะ เกิดที่โซนนี้ อาจจะเป็น M15 M5 หรือ M30 ก็ได้นะครับ สังเกตให้ดีแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่มี confirm นะครับ หรือ confirm แล้ว มันไม่ลงแล้วขึ้นไปต่อเนี่ย เราก็ไปดูในโซนอีกทีหนึ่งนะครับ รอการฟอร์มตัวในโซนอีกครั้งหนึ่ง ระหว่าง 42 ถึง 53 เนี่ย ถ้ามันเกิด confirm ในโซนเนี้ย เราเข้าเทรดได้หมดนะครับ เข้าเทรดได้หมด แต่สำหรับ time frame เล็กๆเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่า M5 นะ ถ้า M5 เนี่ยขึ้นไป เข้ามาในโซนเขามีโครงสร้างยก low ยก high เราอาจจะ follow ตามโครงสร้างของ M5 ไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะเทรดเนาะสำหรับคนที่อยากจะเทรดต้องบอกแบบนี้นะแต่ถ้าผมเองผมก็ไม่ค่อยจะมาเทรดนะครับ เพราะว่ากราฟอยู่แนวต้านนะฮะกราฟอยู่แนวต้านนะต้องระวัง เพราะว่าบางทีเขาชนแล้วอาจจะทุบลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงสูงเหมือนกันเนาะเจอโซนเฝ้าระวังของ M5 นะฮะ สองโซนนี้นะครับ ถ้าโซนนี้ ไม่ confirm นะครับ หรือมี confirm แต่ไม่ลงนะเราไปดูโซนนี้ต่อนะครับ มีโซนนี้ต่อถ้าโซนนี้ confirm ก็ sell อีกโซนนะครับแต่ถ้า ไม่ลงนะครับไม่ลงก็ เขาอาจจะขึ้นไปทำ new high new high ของชุดนี้นะ ขึ้นไปต่อที่ 53.11 นะครับ เทรดตามแนวโน้มไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูโครงสร้างของ M5 เนี่ยถ้าเราดูตรงเนี้ยเห็นไหมกราฟยก ลงมานะครับแล้วก็ยกขึ้นไป ลงมา นี่เคลียร์ล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับ ซึ่งช่วงเนี้ยถ้าใครมาเทรดไล่ตามโครงสร้างหรือวาง stop loss แบบแคบๆตรงเนี้ยอาจจะโดนได้นะ เห็นไหมครับ ทุบลงมาก่อนนะครับก่อนที่ขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูแท่งพวก engulfing นะแท่งกลืนกินเป็นอ่ะ เราก็อาจจะรอดนะครับเพราะเราจะไม่เทรดจังหวะที่กราฟ ทิ้งตัวลงมานะครับทิ้งตัวลงมาเนี่ยเราไปงัดสวนอ่ะเราก็อาจจะโดน stop loss ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบเรารอแบบงัดจังหวะกราฟทุบลงเนี่ยเราไม่รู้ไงว่ากราฟมันจะหยุดเมื่อไหร่นะฮะแต่การที่กราฟทุบลงมาแล้วมันเกิดแท่งกลืนกินเกิดขึ้นแบบชุดนี้นะเห็นไหม ทำให้เราเข้าใจได้ว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นจังหวะที่กราฟเนี่ยกลับตัวก็ได้นะฮะ เราจะเทรดหลังจากที่มันกลืนกินแล้ว stop loss ปลายไส้แบบนี้ เราจะไม่โดนทุบลงเราจะไม่โดนทุบโดน SL ละถ้ามันจะขึ้นจริงนะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นจริงก็ลงไปต่อแค่นั้นเองนะครับแต่นั้นเราก็จะมีหลักการว่าเราควรจะเทรดตอนไหน ไม่ใช่เทรดจังหวะกราฟไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมา แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรา เทรดจังหวะกราฟไหลลงมาเนี่ย บางทีนะเราอาจจะได้ราคาสวยๆเลยแบบนี้ ใช่ไหม ได้ปลายไส้แต่เท่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ไงว่ามันจะกลับเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะทุบลงเรื่อยๆทุบลงเรื่อยๆแล้วก็ ช้อน buy ช้อน buy ช้อน buy สุดท้ายแล้วมันไม่เด้งขึ้นเนี่ยเราก็ อาจจะแบบเกิดการสูญเสียที่เยอะได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรมีหลักการเกี่ยวกับเรื่องจุด confirm เนาะ confirm แล้วถึงค่อยเทรดนะฮะ แต่ว่าเวลาเราเทรดอ่ะไอ้จุดพวกเนี้ยมันก็ต้องเกิดที่โซนสำคัญด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเกิดระหว่างทางเราก็ไปเทรดนะครับเราต้องมีหลักก็คือ เกิดแท่งเทียนแบบนี้ชุด confirm แบบนี้ที่แนวรับแนวต้านนะครับไม่ใช่เกิดได้ทุกช่วงนะ ถ้าเกิดได้ทุกช่วงเราเทรดทุกช่วงนะมันดูง่ายไปนะครับเราต้องรอนะฮะรอเข้าโซนก่อนแล้วเกิดนี้เราจึงเทรดนะครับอันนั้นมันคือหลักคือแผน หลักการและเหตุผลของเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ดูไปตามโซนนี้ไปก่อนนะครับสองโซนนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โซนที่เหนือ 53 ไปนะครับ ก็จะมี 2063.66 นะครับ แล้วก็ 2084.90 นะ อันนี้กรณีขึ้นต่อนะครับ ในส่วนของโซนด้านล่างนะครับ ก็จะมี 140794.89 นะครับ แล้วก็จะเป็น 1974.61 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แนวรับแนวต้านเนาะ สามารถไปตีตามได้นะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวผมวาดกราฟเดี๋ยวไปแจ้งไว้ในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับลิงก์กลุ่มไลน์นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ สามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีเนาะกลุ่มไลน์แล้วก็จะมีไลน์ส่วนตัวผมนะครับสำหรับคนที่จองเรียนนะครับสำหรับคนที่จะจองเรียน หรือว่าจะสมัครเรียน คอร์ส Advanced นะครับยังสามารถลงทะเบียนจองลงทะเบียนเรียนได้อยู่นะฮะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ส่วนตัวของผมนะครับหรือเข้าไปถามที่กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับในกลุ่มไลน์เนี่ยก็จะมีตรงประกาศเนาะสามารถกดเข้าไปตรงนั้นมันจะมีลิงก์ลงทะเบียนเรียนอยู่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ